หัวไหล่ ตูด โอ้โห โอ้โห ตูด โอ้โห หางหมู <laughs> หางหมู อือหือ นี่คือตูด โอ้โห นี่คือพุงใช่ไหม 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 หืม ตูดมันแพรบ <laughs> ตูดมันแพบ โอ้โห ไอ้หมูน้อย ไอ้หมูน้อย ไอ้หมูอ้วนน้อยน้อย ไอ้หมูตัวน้อยๆของแม่ ไอ้หมูตัวน้อยๆ โอ้โห ดู ตูดมันปั๊บ ดู กลมแล้ว กลมแล้ว